ผู้ชายแพ้อะไรในตัวของผู้หญิงมากที่สุดคะ แน่นอนค่ะ ผู้ชายแพ้ภาพจำของคำขอบคุณนะคะ เพราะคำขอบคุณจะเป็นการยืนยันคุณค่าในความรู้สึกในกายในใจของผู้ชาย ขอบคุณนะคะที่คราวก่อนซื้อผลไม้มาฝาก ขอบคุณนะคะที่ครั้งก่อนนะอยู่เป็นเพื่อน ถ้าไม่ได้พี่เนี่ยแย่แน่ๆเลย ผู้ชายอยากได้รับการยืนยันคุณค่า ดังนั้นภาพจำของคำขอบคุณ ผู้ชายจึงพ่ายแพ้ค่ะ ต่อไปผู้ชายพ่ายแพ้คำชื่นชมจากใจของเราค่ะ ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งบอกกับเขาว่าพี่ทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะ ถ้าเป็นคนอื่นก็ต้องตัดสินใจแบบนี้แหละ หรือพี่ตัดสินใจได้ดีกว่าคนทั่วๆไปอีกนะคะ ทำนองนี้ค่ะ นี่คือการยืนยันคุณค่า ซึ่งสมองผู้ชายอยากได้ และอยากรู้สึกผู้หญิงซึ่งปรุงแต่งตัวเราอยู่เสมอ น่ารักสวยใส เป็นคนที่อวดได้ มีคำพูดชื่นชม มีคำพูดให้กำลังใจ มีคำพูดขอบคุณ นี่แหละผู้ชายแพ้อย่างหนักเลยล่ะค่ะ